ท้องนี้ก็ ก็แตกต่างจากท้องแรกเยอะค่ะคือเราก็จะมีความสบายในหลาย
อืม
ๆ ด้าน แล้วก็ รู้สึกชิลมั้งคะ อาจจะเพราะว่าเราผ่านมาแล้วอาจจะรู้สึกอาพร้อมรับมือกับคนที่สองมากขึ้นค่ะ
อ่า เออ
ความตื่นเต้นยังมีเท่าเดิมหรือว่า
เออจะมีอยู่ไหม
มีค่ะตื่นเต้น ตื่นเต้น แต่ก็รู้สึกเหมือนเราอาจจะ คล่องขึ้นในบางอย่างไม่ได้กังวลเท่ารอบแรกที่แบบอ่ะมือใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทำอะไรไม่เป็นเลยใช่ค่ะ
อาการท้องสอง
ค่ะท้องนี้เพศก่อนละกันก็ทราบเพศแล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้เฉลยเพราะทางคุณโน้ตก็อยากจะจัดงานแบบกับเพื่อนๆครอบครัวจัดเฉลย
พี่พี่ต้องเดาแล้วล่ะทีเนี้ย
เดาเลยค่ะ มันก็มีอยู่แค่สองเพศ
ไม่แต่ประเด็นคือไอ้
ลูกสาวได้แล้วไงทีนี้จะเป็นผู้ชายเลยผู้ชายไหมคะ
จะจะจะมีจะมีลูกสาวแล้วเออคิดว่าต้องเป็นลูกชายอะไรเงี้ย
ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันค่ะ เดี๋ยวก็กะว่าธันวานี้แหละค่ะเฉลย เพราะว่าอยากจะเฉลยก่อนน้องคลอดคลอดมกรา
ของที่เตรียมให้น้องส่วนใหญ่เป็นสีอะไรคะ
อ่า spoil
ตอนตอนนี้ยังไม่เตรียมเลยตอนนี้คือเตรียมใช้ของพี่ไปค่ะ
เอาจริงเหรอ อ่า
ใช่ก็ reuse เอา
ของของพี่ใช้ได้เหรอ
ใช้ได้อ่าใช้ได้
ได้อยู่
สมหวังคุณแม่ไหมคะ
ค่ะ ก็จริงๆแพทเองไม่ค่อยซีเรียสค่ะ คือเรารู้สึกว่า เขาจะมาก็ก็เพศไหนก็ได้ เราก็ดีใจมากแล้วที่เขา ที่เขาจะมาอยู่ในครอบครัวเราเนาะ
แต่ถือว่าเติมเต็มครอบครัวเลยเนาะครบถ้วน
เออ
ก็รู้สึกว่าสองคือมันก็เต็มไม้เต็มมือมากขึ้นนะ
สมใจ
อืม
ใช่ค่ะ
เตรียมพร้อมให้คนที่อยู่คุณพี่ยังไงฮะกับการที่ต้องมาเจอกับน้องต้องรับมือกับน้องแล้วเลย
ก็ ก็พยายามสอนเขานะคะ พยายามสอนว่าแบบเออเรามีเบบีนะเขาก็เขาก็รับรู้นะคะ เวลาไปไหนเขาชอบเล่นตุ๊กตาเลี้ยงเด็ก แล้วก็จะมาคอยจุ๊บท้องแม่ ไม่รู้ว่ารู้ได้ยังไง เพราะว่าขวบกับห้าเดือนเองค่ะรู้เรื่องมากรู้เรื่อง
อืม
รู้ค่ะทุกเช้าก็ถามว่าเบบีอยู่ไหนก็จะมาชี้จะมาจุ๊บท้องแม่ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ ว่าพอออกมาแล้วเนี่ยจะจะรักน้องหรือเปล่า
ตอนนี้เราเล่นมากนะคะ
ต้องค่อยๆแพทว่าเขาค่อยๆซึมซับค่ะ เราก็พยายามสอนเขาบ่งบอกเขาแล้วก็ เขาก็ถือว่าถือว่าโอเคนะคะ เดี๋ยวคอยสอนกันไปเรื่อยๆแหละค่ะ
เราเราเริ่มปลูกฝังน้องยังไงบ้างว่าอ่าถ้าน้องคลอดออกมาอีกไม่กี่เดือนจะยังไงช่วยน้องเลี้ยงน้องยังไง
อ่า
ก็จริง ๆ เรื่องเลี้ยงน้องเราไม่ค่อยซีเรียสหรอกค่ะ เรารู้สึกว่าเดี๋ยวก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ก็ พยายามแค่ให้เขารับรู้ว่าเดี๋ยวจะมีสมาชิกใหม่ค่ะ เพื่อที่เขาจะได้ไม่แตกตื่นหรือว่ารู้สึกว่าแบบเออถูกดึงความรักไปยังไงเราก็เขาก็คือลูกคนแรกเราเนาะเราก็รับรู้เขาก็สมองเขาพัฒนาไปกว่ากว่าเยอะแล้วว่าเราก็ต้องให้ความสำคัญเขาก่อน
อ่า อย่างเคสแบบนี้ต้องคุยกับคุณหมอด้วยไหมว่าเอ้ยจะต้อง
หาตรงกลางยังไง
คุณหมอก็ให้คำแนะนำเยอะค่ะ คุณหมอก็บอกว่ายังไงเราก็คุณแม่ก็ต้องเอาลูกคนโตเป็นหลัก
อ่า
เพราะว่าเขารู้เรื่องแล้ว ถ้าเขางอแงอะไรคือคนเล็กเขายังไม่รู้เรื่องเนาะอย่างมากเราก็ปั๊มนมให้คนอื่นป้อนก็ได้ แต่คนโตเราเราก็คงต้องเอาเขาเป็นหลัก
อืม
คือคุณแม่มีความกังวลอะไรไหมคะพอเราจะมีลูกสองคนแล้ว
ใช่
ต้องควรเออ
นะอะไรแบบนี้
ตอนนี้ยังนะคะ แต่ก็พอคุยกับแม่แม่ท่านอื่น ทุกคนก็จะบอกว่าเหนื่อยมาก เหนื่อยคูณสองเหนื่อยแบบหัวฟูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ คือเราก็รู้สึกว่าเราเรา enjoy แหละค่ะเราก็รู้ว่ามันไม่ง่าย
เออ
แต่ก็ทำให้ดีที่สุด
อย่างพี่เองก็เป็นคนที่เลี้ยงลูกด้วยตัวเองมาตลอดแต่พอคนที่สองจะยังไงฮะจะจะจะด้วยตัวเองเหมือนเดิมไหมหรือยังไง
ก็ คือแพทแพทโชคดีค่ะแพทมีทั้งแพทมีทั้งคุณแม่ คุณยายที่แบบตอนนี้ลูกก็ค่อนข้างติด แล้วก็มีพี่เลี้ยงด้วยก็เลย ทุกอย่างรู้สึกอ่ารับมือไหว เรายังสามารถออกมาทำงานโดยที่เราไว้ใจว่าแบบอ่ะเราทิ้งลูกกับพี่เลี้ยงได้ทิ้งลูกกับคุณยายได้ ไม่ได้ไม่ได้แบบโอ้เครียดต้อง พกลูกไปทุกที่ขนาดนั้นนะคะ
คุยกับคุณสามียังไงบ้างคะถ้าเกิดน้องคลอดออกมาแล้วอะไรเงี้ยแบ่งหน้าที่กันยังไงหรือว่ายังไงกัน
ค่ะ คุณสามีก็ก็เน้นให้แพทเลี้ยงไปแล้วคุณสามีจะเป็นแบบแผนกให้กำลังใจอะค่ะเขาจะจะดูแลเรื่องแบบสุขภาพแม่ส่วนแม่ดูแลลูกประมาณนี้ค่ะ
เออ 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 เออ
ส่วนคนแล้วปิดอยู่นะคะหรือว่าคุณสามี
ก
มีแผนต่อ็ไปไหมคะ
คุณโน้ตก็ยังอยากมีอีกค่ะ
คุณแม่ไหวไหม
คุณแม่ยังไม่ไม่แน่ใจจริงๆว่าจะไหวหรือเปล่าก็บอกบอกไปแล้วค่ะว่า เออเดี๋ยวขอดูคนนี้คนที่สองโตสักขวบหนึ่งแล้วมาคุยกันใหม่เพราะว่า เราเองเอาจริงคิดถึงงานนะคะรู้สึกว่าเออเราการที่เราท้องคนนึงมันก็ต้องหยุดงานแป๊บนึงแล้วพอเราคลอดเขาออกมาแล้วเนี่ย เราก็อยากอยู่กับเขาอย่างน้อยหกเดือนแรก ให้นมเต็มที่แบบ เออมันมันฟื้นฟูร่างกายยากนิดนึงค่ะ ก็อันนี้ค่อยว่ากันเนาะอีกปีนึงมาถามแล้วกัน
แต่แต่ว่าน่าจะไม่ถึงกับขัดใจคุณสามีใช่ไหมคะว่าแบบเอ้ยแค่นี้แหละสองคน
แล้วแล้วมีคำตอบ คุณสามีบอกว่าเตรียมไว้สำหรับสามแล้ว ใช
เออ่
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะ
งาน
ใช่คุณสามีบอกสามแหละกำลังดีกำลังอบอุ่นเขาบอกว่าเหมือนกลัวว่าเขามีอายุกว่าเราเนาะเขาบอกว่ากลัวไปก่อนแล้วหนูเหงากลัวแพทเหงาก็เลยอยากให้มีลูกเยอะๆ
เออ คิดการไกลมากเลย
โอ้เขาคิดจริงจังมากค่ะ อยากให้เราแบบมีคนดูแลเราเยอะๆ
มีสามคนตอนนี้แล้วมันจะได้เห็นกลับมา
แต่แพทคิดแล้วค่ะว่าปีหน้าคงต้องกลับมาถ่ายทำสักนิดนึงเพราะว่าเราคิดถึงการแสดงมาก เดี๋ยวไปดูว่าแบบเออจะซีรีส์ละครหนังก็เดี๋ยวว่ากันค่ะ
แสดงว่ามีติดต่อเข้ามา
ก็มีคุยกับช่องเรื่อยๆค่ะ ว่าแบบเออ plan ต่อไปคือยังไง
ปีหน้านี่ให้เป็นแฟนได้หายคิดถึงแน่นอน
ปีหน้าเหมือนได้ข่าวว่าละครจะกลับมา rerun อยู่ค่ะ ใช่แต่ถ่ายทำนี้ก็
เออเออ มันจะกลับมาหน้าจออีกครั้งเออเออ
เดี๋ยวมาอัปเดตเดี๋ยวมาอัปเดตอืม
แสดงว่าบทที่น่าสนใจใช่ไหมคะถ้าถึงอยากกลับมา
ที่นี่
คือหลักๆ
comeback
เรารู้สึกว่าเราเรารักอาชีพการแสดงเราสนุกกับการได้ไปกองถ่าย
อ่า
เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ ถ้ามีโอกาสก็ยังอยากกลับไปทำใช่
เออแต่คุณสามีไม่ห้ามถ้าเกิดว่าจะกลับมานี้
ไม่ห้ามไม่ห้าม แต่ว่าอยู่ที่เราแล้วล่ะค่ะว่าเราจะแบบเออจัดแจงชีวิตยังไงเลี้ยงลูกกับงานคือ เราก็อยากทำให้ดีทั้งสองอย่างเนาะ
พอเป็นคุณแม่บทบาทเรื่องการแสดงอะไรมันเปลี่ยนไปด้วยค่ะแม้มุม
ค่ะ
เออ moment moment ความรู้สึกอ่ะ
มองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออมุมมอง
คิดอยู่ว่าต่อไปนี้ต้องรับแต่บทแม่แล้วแน่เลย
ว่า
ก็ คือแพทรู้สึกว่าอาจจะด้วยอายุมากกว่าเมื่อหลังๆคือโตแล้วช่องก็ให้โอกาสได้พลิกบทบาทเล่นอะไรที่อาจจะท้าทายมากขึ้นก็ทุกอย่างเพราะว่าตามความเหมาะสม
เออ
มากกว่าที่ผู้ใหญ่เขาก็ดูแล้วอะ
แสดงว่าเราไม่ได้ซีเรียสไม่ยึดติดอะไรขนาดนั้น
ไม่ยึดติดกับว่าบทต้องเป็นนางเอกอะไรเงี้ย
อุ้ยไม่ยึดติดเล่นอะไรก็ได้รู้สึกนี่แหละคือความสนุกของการได้แสดงใช่
เป็นนะ
แต่ก็ยังเป็นคุณแม่ยังสวยอ่ะ
ค่ะ
เออ
ขอบคุณค่
อ่ายังเด็กด้วย
เออคุณคุณคุณ
ะ
นะ
แม่กันนะเด็กมาก
โอ้ยแม่แม่เดี๋ยวนี้แต่ละคนสวยกันหมดเลยอ่ะเราก็หมองนะถ้าเราไม่สู้
แต่ว่าตรงนี้ก็ดูเปล่งปลั่ง
เออใช่
ดูแบบออร่าพี่
เออใช่
มีน้ำมีนวลใช่ไหมคะ
แพท มันดูไม่ออกเลยว่า
เออใช่ดูไม่ออกว่าท้อง
เฮ้ย
จริง
ไง
จริงเห
มันคือ
ว่าท้องแปด
รอคะ
ถ้าถ้าไม่มองท่อน
เดือน
จริงเหรอ
ล่างก็ดูไม่ออกเลย
เออพี่ถามว่าเออแขนขา
ตายแล้วดู
ไม่เคยฉีดเออ
ดูไม่ใหญ่ดูไม่ออกเลยหน้าก็
น้ำหนักขึ้นมากี่โล
ขึ้นมาตอนนี้ประมาณสิบโลแล้วค่ะใช่ค่ะ
โอ้สิบโล โชคดีมากเลยนะที่ไม่
ก็ก็ออกเนี่ยซ่อนรูปสุดฤทธิ์ค่ะ
อันนิดนึง อ่าก็รู้สึกเลย
ก็พยายามแบบดูแลสุขภาพเนอะเพราะสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่แค่ลูกแบบตัวแม่เองด้วยจะได้ฟื้นฟูเร็ว
วันนี้หมอมีกำหนดวิธีว่าประมาณวันเดือนวันที่เท่าไหร่
มกราเหรอ
ๆค่ะสิ้นสิ้นเดือนมกราค่ะใช่
เท่าไหร่ สิ้นเดือนมกรา
ไม่ได้บอกมาดูเรื่องกำหนดความอะไร
ตอนนี้ยังค่ะก็กะว่า เดี๋ยวดูอีกทีใกล้ๆเนอะว่ายังไงว่าคุณหมอแนะนำยังไง
เราเราตั้งใจจะคลอดเองคลอดธรรมชาติหรือว่าผ่า
เองหรือว่า
ครั้งนี้คุณหมอก็แนะนำผ่าค่ะใช่ค่ะผ่าเป็นครั้งแรกเพื่อความปลอดภัยใช่
ผ่าเหมือนเดิม
แม่ก็ดูแลตัวเองไปก่อนเนาะ
คุณแม่ดูแลตัวเองก่อนดูแลลูกคนโตด้วยค่ะตอนนี้
รอคลอดเตรียมคลอด เออ
ไปดูเรื่องด้วยไหมคะ
ดูเลิกก็คงมีดูใกล้ๆแหละค่ะแต่ว่ายัง
อืม
ยังไม่ไม่ซีเรียสตอนนี้ใช่ค่ะ
นี่นี่ขนาดนั้น
ชื่อที่มียังบางคนเขาเตรียมตั้งชื่อแล้วนะแพท
เออใช่ต้องมีแล้วเออ
ชื่อก็มีคิดไว้บ้างค่ะแต่ก็กับน้องอลิเชียค่ะคนแรกเราก็ไม่ฟันธงจนกระทั่งเห็นหน้าเขาคนที่สองก็ก็คงเป็นเหมือนเดิม
ถึงจะ เออ
รอคลอดปุ๊บแล้วก็อ่ะโอเคชื่อนี้เหมาะ
แต่ แต่ก็มีในใจอยู่ไว้บ้างแล้ว
มีในใจค่ะคุณพ่อเหมือนเดิมตั้งให้เหมือนเดิม
เออ แต่
ชื่อไทย
ชื่อนี่ต้องดูดวง
ชื่อไม่ได้ดูค่ะก็เป็นแบบความชอบคุณพ่อคุณแม่
เออ แล้วอย่างคุณโต
เป็นชื่อไทยหรือว่าเป็นชื่อฝรั่ง
ก็น้องก็จะมีชื่อจริงเป็นชื่อไทยแล้วก็ชื่อเล่นก็จะเป็นชื่อฝรั่งที่แบบอ่ะทุกคนเรียกกันได้
อย่างคุณโตนี่มีแผนเรื่องการเข้าโรงเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยว่า
โรงเรียนโทรตามแล้วค่ะ
โอ้ทำไม่หรอจริงเหรอ
ใช่โรงเรียนโทรตามแล้วบอกว่ามกรา
ขวบครึ่งเองนะขวบกว่า
บอกว่า
พอมกรานี้ก็สองขวบ
ใช่ใช่
ก็ตกใจเหมือนกันค่ะโรงเรียนบอกว่าเออยิ่งเร็วยิ่งดีนะคะ
เออ
น้องจะได้แบบมี skill แต่เราโชคดีคือ อยู่คอนโดค่ะแล้วน้องๆมีเด็กมีเพื่อนเล่นอยู่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่ได้ขาด social skill หรือไม่ได้ขาดแบบคือไม่ใช่เข้ากับคนไม่ได
เออ ไม่ได้เออ
้ เราก็พยายามพาเขาไปนู่นไปนี่ได้ไปเข้าสังคมก็เรื่องโรงเรียนคิดว่าไม่รีบดีกว่าเรามีเวลากับเขาแค่แป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวเขาก็โตแล้ว
เป็น แพทคิดว่ายังไงไหมว่าจะช่วงประมาณสองขวบครึ่งหรือสองขวบหรือสามขวบเลยทีเดียว
แพทว่า ถ้าถ้าใจแพทคือสามแต่แต่คุณพ่อก็บอกว่าสองขวบครึ่งก็ได้ให้เขาได้ไปเตรียมตัวเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันทุกอย่างตอนนี้คือแบบปล่อยแบบอ่ะค่อยดูละกันไม่อยากรีบไม่อยากแบบกดดันหรือว่าสร้างเขาเรียกว่าขอบเขตอะไรมากค่ะ
ถามเลย
แสดงว่าคุณแม่ก็ติดลูกใช่ไหมคะแบบไม่ไม่อยากให้ไป
โอ้โหติดมากรู้สึกว่าเขายิ่งโตยิ่งน่ารักค่ะ
อ่า
อยู่ในวัยที่กำลังพยายามพูดสื่อสารกับเราได้คือเขาเข้าใจหมดเลยนะคะ เข้าใจทุกอย่างที่เราพูดแค่อาจจะยังไม่รู้จะพูดเป็นภาษาอะไร เขาได้รับทั้งทั้งไทยทั้งอังกฤษทั้งอีสานจากพี่เลี้ยงก็เลยแบบเขาไม่รู้จะพูดภาษาอะไรก่อนดี
ได้หลายภาษาไงได้หลายภาษา
ได้แล้ว
ใช่ค่ะ